บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม Alhamdulillah Rabbil Alamin วะบิฮินัสตะอีน วะลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลียุลอะซีม วะศ็อลลัลลอฮุอะลานบียินามุฮัมมัด วะอะลาอาลิฮิวะซัลลัมอัมมาบะอ์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ อัสสลามุอะลัยกุมทุกท่านนะครับผม หะดีษในวันนี้นะครับวันนี้เป็นเตือนฉันเตือนเธอในเล่มที่สามนะครับต้องบอกว่าอาจารย์มุริดเนี่ยครับแกเขียนเตือนฉันเตือนเธอเนี่ยมาทั้งหมด ห้าเล่มด้วยกันแล้วนะครับอินชาอัลลอฮ์ได้ข่าวว่าเล่มที่หกกำลังจะมานะครับก็เดี๋ยวรอแกประกาศนะครับที่เพจ mureed tv ได้เลยนะครับ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับกล่าวว่า คอยรุกุมคอยรุกุม ลีอะฮลิฮิ วะอานาคอยรุกุม ลีอะฮลี ความหมายของหะดีษบทนี้นะครับ ดีที่สุดในหมู่พวกท่านคือดีที่สุดในหมู่พวกท่านต่อครอบครัวของเขา และฉันดีที่สุดในหมู่พวกท่านว่าด้วยการทำความดีต่อครอบครัวของฉัน หะดีษซอฮีฮ์นะครับบันทึกโดยอิบนุมะ มายะห์นะครับหะดีษที่หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ขยายความในหะดีษนะครับให้เข้าใจได้เป็นภาพกว้างๆง่ายๆขึ้นนะครับ เรามักมองครอบครัวของเราเนี่ยเป็นสิ่งสุดท้ายเสมอ ลองลองค่อยๆวาดภาพตามดูนะครับเอะอะอะไรก็คนนั้นคนนี้หรือเพื่อนคนนั้นคนโน้น บางทีเราเองก็หมกมุ่นอยู่กับงานหมกมุ่นอย่างบ้าคลั่งเลยฮะ จนลืมมองว่าข้างหลังว่าเฮ้ยที่บ้านนะยังมีครอบครัวอยู่นะยังรอคอยเราอยู่ยังใจจดใจจ่อ คอยเป็นห่วงคอยเป็นใยเมื่อไหร่มันจะกลับบ้านเมื่อไหร่มันทำอะไรอยู่ หลายคนในยุคนี้หลงลืมความเป็นครอบครัวไปอย่างอย่างน่าเสียดาย สายไปแล้วกว่าจะได้ กลับมาสนิทกับคนที่บ้านกว่าจะได้กลับมาขอมาอัฟกันในอดีตที่เคยทำไว้มันก็สายไปเสียแล้ว หลงลืมจนกระทั่งว่าเห็นพวกเขาไร้ความสำคัญไม่ส่งผลอะไรต่อชีวิตของเขาและการงานของเขา และการงานของเรา เพราะเรามัวแต่นึกถึงผู้อื่นนะครับ นึกถึงเพื่อนนึกถึงเพื่อนร่วมงานหรือผู้ที่มีบุญคุณก่อนก่อนก่อนเสมอ คนที่เคยมีบุญคุณกับเราอ่ะเราซึ้งอยู่แล้วถูกไหมยังไงเราก็ซึ้งอะขอบใจเขาว่าเขาเคย มีบุญคุณต่อเราอ่ะ แต่ว่าคนที่มีบุญคุณชั้นไหนกลับกลายเป็นสำคัญยิ่งกว่าคนในครอบครัว อ่าเราต้องแยกแยะเรียงลำดับความสำคัญ คนในครอบครัวคือคนสุดท้ายเสมอที่เราจะนึกถึงที่เราจะนั่งปรึกษาหารือด้วยคนอื่นจากครอบครัวย่อมสำคัญก่อนเสมอแต่คราวใดที่เราล้มป่วยแหละครับหรือป่วยนอนโรงพยาบาลใครกันที่ดูแลป้อนน้ำป้อนข้าวครับใครกันล่ะครับหากไม่ใช่สมาชิกในครอบครัวของเรา มีไหมครับเพื่อนที่เราปรับทุกข์กับเขามาโดยตลอดนะครับมาช่วยป้อนข้าวป้อนน้ำเรา ก็ไม่มีนะ บางทีก็ไม่มาเยี่ยมเราด้วยซ้ำนะ คนที่เรา คนที่เขาเคยมาขอความช่วยเหลือเราเนี่ยวันที่เราล้มป่วยเนี่ยเขามาเยี่ยมเราไหมเป็นห่วงเราไหมหรือโทรมาถามอาการเราไหมก็อาจจะมีแหละโทรมาถามไถ่ แต่ถ้าว่าคนในครอบครัวต่างหาก ครอบครัวคนที่เราเคยทอดทิ้งเขาอะไม่เคยห่วงใยเขาถ้าว่าเขาเนี่ยพอรู้ว่าเราป่วยเนี่ยอดหลับอดนอนมาโรงพยาบาลเฝ้าเราหาอะไรให้เรากินเป็นอย่างดีนี่คือตัวอย่างง่ายๆที่หยิบยกนะครับ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยของเราจึงกล่าวไว้ว่าคนที่ดีที่สุดในหมู่พวกเราคือบุคคลซึ่งดียิ่งกับสมาชิกครอบครัวของเขาต่างหาก ไม่มีมาตรฐานใดอีกแล้วนะครับที่จะมาเป็นตัววัดบุคคลที่ดีที่สุดในสังคมของเรานอกจากบุคคลซึ่งเขาทำดีด้วยกับสมาชิกกับครอบครัวของเขาอีกแล้ว ด้วยเหตุนี้ครับโปรดหาเวลาอันมีค่านะครับทบทวนดูครับไตร่ตรองเรียงลำดับความสำคัญดู เวลาอันมีค่าที่สุดของเราที่เคยเสียสละให้กับคนอื่นนะครับมอบให้แก่บุคคลอื่นนะครับ นั่นคือมอบเวลาอันมีค่ามอบความรักความห่วงใยไปให้คนอื่นน่ะลองย้อนกลับมามองดูที่ครอบครัวของเรากลับมา กลับบ้านมา มาคุยกันกลับมามีอะไรล่ะช่วงเวลาอันอบอุ่นกับครอบครัวกลับมาขอมาอัพกลับมาถามสารทุกข์สุขดิบความเป็นห่วงเป็นใย นะครับ ลองกลับมาดูนะครับมากลับมาบอกรักพ่อแม่กลับมาบอกรักพี่น้องกลับมาหาญาติสนิทมิตรสหายที่อยู่ข้างบ้านน่ะ เราจากมาไกลเรากลับมาบ้านเราก็ ควรที่จะแวะไปเยี่ยมเยียนเขา เพราะจะยังไงก็ช่างนะครับ จะยังไงก็ช่าง อันนี้ผมว่าร้อยทั้งร้อยเลยนะ ยังไงคนที่บ้านไม่มีวันทอดทิ้งเรา ยังไงคนที่บ้านก็ไม่มีวัน มัน มันไม่มีวันจากกันไปไหนอะครับมันจนกันวันจนวันตายอะครับ ถ้าอย่างนั้นต่อให้ว่ามันจะมีเรื่องไม่ดีหรือดีก็ตามอะนะสุดท้ายเขาก็อยู่ตรงเนี้ยเขาก็อยู่ตรงเนี้ยเขาไม่ทอดทิ้งเราแน่นอน นะครับก็ฝากหะดีษบทนี้ไว้กับเพียงเท่านี้นะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ